สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สาม กรกฎาคม พระธรรมโยบบทที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และพระธรรมกิจการบทที่ สิบสอง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม พระธรรมโยบบทที่ ยี่สิบห้า บิลดัดว่ามนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างไร แล้วบิลดัดชาวชูอาตอบว่าพระองค์ทรงอำนาจครอบครองและน่ากลัว พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพในที่สูงของพระองค์ กองทัพของพระองค์จะนับจำนวนได้หรือความสว่างของพระองค์ส่องไม่ถึงผู้ใดบ้าง แล้วมนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างไร คนที่เกิดมาจากหญิงจะสะอาดได้อย่างไร ดูเถิด แม้ดวงจันทร์ก็ไม่สุกใส และดวงดาวก็ไม่สะอาดในสายพระเนตรของพระองค์ มนุษย์ผู้เป็นเพียงตัวดักแด้จะสะอาดน้อยยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดและบุตรของมนุษย์เล่าผู้เป็นเพียงตัวหนอน โยบบทที่สิบหก โยบตอบว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามิอาจคาดคะเนได้ แล้วโยบตอบว่าแม้ท่านได้ผู้ช่วยไม่มีกำลังแล้วสินะท่านได้ช่วยแขนที่ไม่มีแรงแล้วหนอ ท่านได้ให้คำปรึกษาแก่คนที่ไม่มีปัญญาและได้ให้คำแนะนำดีๆมากมายหนอ ท่านเปล่งวาจาออกมาด้วยความช่วยเหลือของผู้ใด และผู้ใดดลใจให้ท่านพูดเช่นนั้น วิญญาณคนตายกลัวจนตัวสั่น ใต้น้ำและผู้อาศัยในน้ำนั้นก็เช่นกันแดนคนตายเปลือยอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์และแดนพินาศไม่มีผ้าห่ม พระองค์ทรงคลี่อุดรออกคลุมที่เวิ้งว้างและแขวนโลกไว้เหนือที่ว่างเปล่า พระองค์ทรงมัดน้ำไว้ในเมฆทึบของพระองค์แล้วเมฆก็ไม่ปริออกเพราะน้ำนั้น พระองค์ทรงคลุมด้านหน้าของพระบัลลังก์และคลี่เมฆของพระองค์ออกคลุมมันไว้ พระองค์ทรงขีดเส้นรอบวงไว้บนพื้นน้ำเป็นเขตระหว่างความสว่างและความมืด เสาฟ้าก็หวั่นไหวและประหลาดใจเมื่อทรงขนาบ ด้วยพลานุภาพพระองค์ทรงปรับทะเลให้สงบ ด้วยความเข้าพระทัยพระองค์ทรงฟาดราหับแหลกยับไป พระองค์ทรงทำให้ฟ้าสวรรค์สดใสด้วยกระแสลมของพระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์แทงพญานาคที่กำลังหนีไป นี่แน่เหล่านี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระราชกิจของพระองค์ ที่เราได้ยินถึงพระองค์ก็เป็นเพียงเสียงกระซิบ ผู้ใดจะเข้าใจถึงฤทธิ์กัมปนาทอันเกรียงไกรของพระองค์ได้ โยบบทที่ยี่สิบเจ็ด โยบรักษาความซื่อสัตย์ของตนอยู่ โยบได้ยกกรอนภาษิตของตนมากล่าวอีกว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงนำความยุติธรรมของข้าไปเสีย และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงทำให้ใจข้าขมขื่น ลมหายใจยังอยู่ในตัวข้าตราบใด และลมปราณจากพระเจ้ายังอยู่ในจมูกข้าตราบใด ริมฝีปากข้าจะไม่พูดความเท็จ และลิ้นข้าจะไม่เปล่งคำหลอกลวง เมินเสียเถิดที่ข้าจะพูดว่าพวกท่านชอบธรรมข้าจะไม่ยอมทิ้งความซื่อสัตย์ของข้าจนวันตาย ข้ายึดความชอบธรรมของข้าไว้มั่นไม่ยอมปล่อยไป จิตใจของข้าไม่ได้ตำหนิข้า ไม่ว่าวันใดในชีวิตของข้า ขอให้ศัตรูของข้าเป็นเหมือนคนอธรรม และขอให้ผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ข้าเป็นเหมือนคนชั่ว เพราะคนที่ไม่นับถือพระเจ้าจะมีความหวังอะไร เมื่อพระเจ้าทรงตัดเขาออกไปเสีย เมื่อพระเจ้าทรงเอาชีวิตของเขาไป พระเจ้าจะทรงฟังเสียงร้องของเขา เมื่อความยากลำบากของเขามาถึงหรือ เขาจะปิติยินดีในองค์พระทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ เขาจะกราบทูลพระเจ้าทุกเวลาหรือข้าจะสอนทางทั้งหลายเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าข้าจะไม่ปิดบังพระดำริของพระองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ดูเถิดท่านทุกคนได้เห็นเองแล้วทำไมท่านจึงพูดเหลวไหลเช่นนั้นเล่านี่เป็นส่วนของคนอธรรมจากพระเจ้าและเป็นมรดกซึ่งผู้บีบบังคับได้รับจากองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ถ้าลูกหลานของเขาเพิ่มขึ้นก็เพื่อถูกดาบและพงศ์พันธุ์ของเขาจะหาไม่พอกินคนของเขาก็รอดโรคระบาดก็จะฝังเสียและเมียม่ายของเขาจะไม่คร่ำครวญถึงเขาจะสะสมเงินไว้มากมายดังผงคลีดินและกองเสื้อผ้าไว้ดังดินเหนียวเขาจะกองไว้ที่ก็ได้แต่คนชอบธรรมจะสวมและคนไร้ผิดจะแบ่งเงินกันบ้านที่เขาสร้างจะเหมือนรังไหมของดักแด้เหมือนเพิงที่คนยามสร้างเขา นอนลงกับความมั่งคั่งแต่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นต่อไปเมื่อเขาลืมตาทรัพย์สมบัติของเขาก็มีอยู่แล้วความสยดสยองท่วมเขาเหมือนน้ำท่วมในเวลากลางคืนพายุหอบเขาไปลมตะวันออกหอบเขาขึ้นและเขาก็จากไปมันกวาดเขาออกไปจากที่ของเขามันเหวี่ยงเขา อย่างไม่ปราณีเขาจะรีบหนีจากพลังของมันเมื่อจะตบมือเย้ยเขาและโห่ไล่เขาออกไปจากที่ของเขาพันธสัญญาใหม่กิจการบทที่สิบสองเปโตรตามทูตสวรรค์ออกไปจากคุกในระยะเวลานั้นกษัตริย์เฮโรดจับกุมบางคนที่มีส่วนร่วมกับคริสตจักรโดยเจตนาจะข่มเหงคนเหล่านั้นเฮโรดสั่งฆ่ายากอบซึ่งเป็นพี่ชายของยากอบด้วยดาบเมื่อท่านเห็นว่าชาวยิวพอใจก็คิดจะจับกุมเปโตรด้วยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อหลังจากที่ท่านได้จับกุมเปโตรแล้วก็สั่งจำคุกมีทหารสี่กลุ่มกลุ่มละสี่คนคุมตัวไว้เฮโรดตั้งใจที่จะพิจารณาคดีต่อหน้าประชาชนหลังจากเทศกาลปัสกาขณะที่เปโตรถูกจำคุกคริสตจักรก็ยังตั้งจิตอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่านมากยิ่งขึ้นในคืนก่อนที่เฮโรดจะนำตัวเปโตรออกพิจารณาคดีเปโตรนอนอยู่ระหว่างทหารสองคนโดยมีโซ่ล่ามไว้สองเส้นและมีพวกทหารยามเฝ้าอยู่ทางเข้าทันใดนั้นทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏและมีแสงส่องในเรือนจำทูตสวรรค์สัมผัสเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วกล่าวว่าเร็วๆลุกขึ้นเถิดแล้วโซ่ก็หลุดจากข้อมือของเปโตรทูตสวรรค์กล่าวกับเปโตรว่าจงสวมเสื้อผ้าและรองเท้าของท่านเถิดเปโตรก็ทำตามตามทูตสวรรค์จึงกล่าวต่อไปว่าสวมเสื้อคลุมแล้วตามเรามาเปโตรก็ตามทูตสวรรค์ออกไปจากคุกแต่ไม่คิดว่าที่ทูตสวรรค์กระทำนั้นเป็นความจริงคิดว่าที่เห็นเป็นเพียงแต่ภาพนิมิตเท่านั้นเมื่อทั้งสองผ่านยามชั้นที่หนึ่งและที่สองมาแล้วก็มาถึงประตูเหล็กทางเข้าสู่เมืองประตูก็เปิดออกเองให้เขาทั้งสองผ่านไปได้เมื่อออกไปไกลประมาณถนนหนึ่งทูตสวรรค์ก็จากท่านไปโดยฉับพลันเปโตรรู้สึกตัวขึ้นจึงพูดว่าข้าพเจ้าทราบแน่แล้วว่าพระผู้เป็นเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมือของเฮโรดและจากทุกสิ่งที่ชาวยิวคาดหมายจะทำเมื่อท่านตระหนักเช่นนั้นแล้วจึงไปยังบ้านของมารีมารดาของยอนที่มีชื่ออีกหนึ่งว่ามาระโกที่นั่นมีผู้คนจำนวนมากกำลังรวมกันอธิษฐานอยู่ท่านเปโตรเคาะประตูทางเข้าด้านนอกเด็กหญิงรับใช้ชื่อโรดาก็มาฟังที่ประตูและจำเสียงของเปโตรได้ จึงเกิดความยินดีวิ่งกลับไปโดยไม่ได้เปิดประตูให้พลางร้องว่าเปโตรอยู่ที่ประตูเขาเหล่านั้นบอกเธอว่าเธอเสียสติแล้วเมื่อเธอยืนกรานว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆพวกเขาจึงกล่าวว่าคงต้องเป็นทูตสวรรค์ของท่านแต่เปโตรก็ยังเคาะประตูอยู่เมื่อคนเหล่านั้นเปิดประตูแล้วเห็นท่านยืนอยู่ก็พากันแปลกใจเปโตรโบกมือให้พวกเขาเงียบแล้วอธิบายว่าพระผู้เป็นเจ้าได้นำท่านออกจากคุกได้อย่างไรท่านพูดว่าจงรายงานเรื่องนี้ให้ยากอบและพวกพี่น้องทราบด้วยแล้วท่านก็เดินทางไปยังที่อื่นต่อไป พอรุ่งเช้าก็เกิดความโอลหม่านไม่น้อยในหมู่ทหารเพราะไม่ทราบว่าได้เกิดอะไรขึ้นกับเปโตรส่วนเฮโรดก็ค้นหาแต่ไม่พบเช่นกันจึงไต่สวนทหารยามและสั่งฆ่าเสียแล้วก็ลงจากแคว้นยูเดียไปพักอยู่ที่เมืองซีซาเรียชั่วระยะหนึ่งช่วงนั้นเฮโรดกำลังบาดหมางกับชาวเมืองไทระและเมืองไซดอนอยู่และชาวเมืองของทั้งสองได้ร่วมใจกันเข้าพบท่านโดยเกลี้ยกล่อมบลัสตันต้นห้องของกษัตริย์เฮโรดได้และขอเป็นไมตรีเพราะพวกเขาอาศัยอาหารจากดินแดนของเฮโรดเลี้ยงคนในเขตเมืองของพวกเขาเฮโรดสิ้นชีวิตเมื่อถึงวันที่กำหนดไว้เฮโรดสวมเสื้อคลุมของกษัตริย์อยู่บนบัลลังก์และกล่าวคำปราศัยแก่ผู้คนฝ่ายคนตะโกนว่านี่คือเสียงของเทพเจ้าไม่ใช่เสียงของคนทันใดนั้นเองทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าได้บันดาลให้ท่านล้ม เจ็บเป็นเพราะว่าเฮโรดไม่ได้สรรเสริญยกย่องพระเจ้าและท่านก็ถูกหนอนกินจนสิ้นชีวิตคำกล่าวของพระเจ้ากลับไปแผ่ขยายและเพิ่มพูนไปมากยิ่งขึ้นเมื่อบาราบัสและซาโลทำหน้าที่ซึ่งได้รับมอบหมายเสร็จแล้วจึงกลับไปจากเมืองเยรูซาเล็มและได้พายอนซึ่งมีชื่อหนึ่งว่ามาระโกไปด้วยจบการอ่านประจำวันที่สามกรกฎาคมพระเจ้าอวยพรครับ